บ้านที่ดินน่ะให้พ่อติดกับ อ่า ฝนตกคัก โอ้ ฝนตกแฮงแต่ติดจ้าพี่จอม อยู่นี่แดดออกเปรี้ยงๆ มื้อนี้คุณสิได้ไปทุ่งเคยไปอัน อ่า สวัสดีนะ นะจอมว่าซั่น ฝากพี่น้องทุกคนไปตามอันสาวปากแปรสิมีหมู่มาหลายๆนั่งเว้านำกันเนาะจ้ะ บางมื้อก็เว้าผู้เดียวก็มีเด้อ บ่ผู้เดียวดอกก็มีทุกมื้อนี้ ทุกคนรู้ว่า กุ้งเป็นผู้จั่งใดจ้ะ ร่ำๆรวยๆเด้อน้องซาร่าจ้ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่ยกมือเด้อน่ะจ้ะ คุณแม่ก็มา สวัสดีค่ะคุณแม่สินอนแล้วแม่นบ่จ้ะนอนหลับเด้อ นอนหลับพุ่ม
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ม
ทาครีมแป๊บนึง อยู่ค่ะ เที่ยงงุนยังฮอด จริงค่ะพี่จอมแม่นจ้ามีพลังเนาะจ้ะเนาะฮักกันแพงกันไว้ดีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แวะเข้ามาเด้อจ้าเด้อขอบคุณคิดถึงทุกคนมื้อนี้บ้านเฮาเปิดเพียบพร้อมด้วย พร้อมหน้าพร้อมตาพี่ๆจ้าคงมักสีแดงจ้ะสวัสดีน้ององุ่นคิดถึง คิดถึงองุ่นจังเลยมาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะพี่หมายถึง คุณเข้าไม่ถึงจ้ะพี่เกรดนี่คือความจริงพี่เกรดลองไปเช็คเบิ่งขยันมากเลยค่ะสามีน้องกุ้งกับน้องกุ้ง หนึ่งเดือนจ้ะคุณสิไปเที่ยวแคลิฟอร์เนีย หนึ่งเดือนคุณสิไปหน้าฮ้อนนี่ล่ะจ้ะ คุณสิไปเที่ยวคุณสิเอารถอันเทเลอร์กุ้งนี่ล่ะขับไปมันค่อยสิง่ายกว่ากันจ้ะพี่เกรดแบบนั้นเลย มันก็บ่ยากดอกจ้ะพี่เกรดมันก็ค่อยเป็นค่อยไปจ้ะพี่เกรดกุ้งก็บ่ได้เก่งแต่ว่ากุ้งหาฟังรู้เรื่องเพิ่นอยู่โซนร้อนๆดอกเพิ่นอยู่ทางดินแดงๆพู้นน่ะ บ่รู้อยู่ไทยตอนนี้หกทุ่มเด้อจ้า จ้าพี่จอมพี่ๆน้องๆอู้ขอบคุณค่ะพี่เกรซเสิร์ฟให้น้องด้วย thank you ค่ะมีทั้งกาแฟนะจ๊ะมีทั้งไอศครีมมีสตรอเบอรี่มีองุ่นพร้อมด้วยจ้ะมือมา สวัสดีพี่ พี่จอมที่เป็น ความน่ารักให้น้องๆและสีสันมานะคะขอบคุณยังเก็ดปิด พี่เกรซเห็นบ่เนี่ย เฮ็ดจังไดน้องกุ้งวะ เฮ็ดน้องพลอยสอน พี่เกรซบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดจ้ะพี่เกรซ you was not hundred percent พี่เกรซพี่เกรซเฮ็ดทุกอย่างร้อยจ้ะสุดท้องมื้อนี้งวดนี้คือน้องเล็ก น้องเล็กเอาใจยากแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแต่ก็โอเคจ้ะความน่าฮักของทุกคนพี่ตุ้มทำคลิปเก่งมากค่ะต้องไปเรียนรู้กับพี่ตุ้มแล้วค่ะแม่นจ้ะพี่เกรซบางเทื่อพี่เกรซน่ะทุกอย่างโอเคเลยพี่เกรซเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ มันสิไปสิไปทางพุ่นละ เดี๋ยวสิทักหาเด้อถ้าไปทางพุ่นสิไปยามเด้อพี่กินนาเรียนถ่ายออกจากจ้าโอเคค่ะสบายดีจ้าแต่ว่าพี่กุ้งหันสิได้ไปอ่าอ่าสิขอบคุณเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจหลายๆขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆจ้ามาหักทุกคนเนาะจ้าโอ้ยเนาะน้องน้องคอยความจำดีมากจ้าแม่นจ้าน้องประจอมสวัสดีพี่กุ้งสวัสดีจ้า Good morning สวัสดีค่ะจอมใจเย็นเด้อพี่ตุ้มใจเย็นเพิ่งมาไหมใจเย็นๆค่ะขอบคุณเด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณตุ้มนะจ้าใจเย็นๆจ้าบ่ป้ากับลุงอยู่อเมริกาคือกันเพิ่นอยู่อ่าอ่าจำบ่ได้เนาะดีแม่ลำปางคนสวยของคุณเพียรสวัสดีพี่เกตคนงามของน้องสวัสดีพี่ตื้มผู้น่ารักเสมอเบิ่งอีหลีม่วนม่วนมากจนบ่อยากหนีไปไสอีหลีเด้อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณจ้าพี่จอมขอบคุณหลายๆจ้าแม่นจ้าพี่อ่าจอมนี่คือกุ้งจ้าพี่จอมเดสกุ้งกุ้งมักชีวิตกุ้งก็คือจั่งซี้จ้ะงานเนาะจ้ะเนาะเทิงอ่าไลฟ์สไตล์เนาะพี่มันคนละอย่างจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณลุงรตีถูกแล้วคนเฮาเนาะพี่เกรดเอเดสพี่เกรดแม่นจ้าน่าฮักทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณเนาะจ้าสิบนะบ่พี่อันพี่อันพี่กินนาเรียนกับปุงเนี่ยเวลาพร้อมกันจ้ะจ้ะพี่ตุ้มถ้าเราได้เราได้เข้ามาเด้อโอ้ยเราสินั่งเมื่อวานเนี่ยกุ้งคอมเมนต์พี่กูเห็นพี่จอมคอมเมนต์อยู่เด้เมื่อวานเนี่ยทักทายค่ะพี่เกรซต้องทำแบบนี้ดีที่สุดค่ะพี่เกรซสิได้รู้ว่ามีผู้ใดแน่เนาะแกงหน่อไม้จ้าวู้เป็นตาแซ่บแท้จ้าพี่กินนะเรียนกินน้ำแน่เด้อส่งมาทางแคนาดาแน่เด้อสิว่าจังไดแล้วกุ้งก็เป็นคนจังซี้พี่เกรซรู้บ่ว่ามีคนกุ้งเคยเข้าไปเว้านำเขาเจ้าเลยเคยเคยเว้านำค่ะพี่ต้องเข้าไปเรื่อยๆจ้าพี่สวัสดีมาดามเกรซเนาะจ้ะเนาะพี่มีหน้าทักทายเนาะจ้ะอ่าพี่มาดามเกรซจับมือกันไว้ให้มั่นร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันเด้อจ้ะแม่นจ้ะเอาสิยาวอยู่ติกินนักเรียนดีไทยเมนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็อันนี้แหละจ้ะสวัสดีนักการเพิ่นว่าสวัสดีค่ะทักทายกันเนาะจ้ะเนาะซอยกันไปเนาะจ้ะเบิ่งคลิปกันเที่ยวเมืองไทยสนุกมีความสุขมากเลยค่ะถูกต้องค่ะสวัสดีจ้าคุณรุ่งรตรีมาดามกุ้งสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่ยกมือเดินนะจ้ะคุณแม่ก็มาสวัสดีค่ะคุณแม่สินอนแล้วแม่นบ่จ้านอนหลับเด้อนอนหลับพุ่มดามเกรซสวัสดีครับผมเห็นบ่คุณ อ่า พี่นักการสตอรี่ก็ทักทายเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีครับผมเล็บสีสม <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนน้องโอ เล็บสีส้มปากแดงเสื้อแดง ดินปุ๋ยหมักไหมไปใส่แปลงพุ่นผมกำลังสิขุดดินดินแก่นแก่นเปิดน้ำใส่ไว้แล้วล่ะแต่เช้าๆพุ่นน่ะ ว่าสิเฮ็ดสวนผักละมื้อถูกต้องค่ะน้องกุ้งแม่นจ้ะพ่อกับแม่กุ้งสอนมาจั่งซี้เลยจ้ะพี่พี่เกรซอย่าไปอิจฉาเพิ่นมันเงินเพิ่นบ่แม่นเงินพี่จอมมีพี่ตุ้มมีคุณนักการเนาะจ้ะเนาะอยู่ในนี้ ซอยกันคนละไม้ละมือเฮาก็ถึงฝั่งจ้ะบ่มีหยังยากไปเกินกว่าปะติโธ่สวยจ้าน้องกุ้งขอบคุณค่ะพี่เกรซวันนี้ทำเองค่ะ ชื่อปุ๋มปิ๋มแห้งแล้วจ้าว่าซั่นหญิงจ้าพี่เกรซ ฮักและคิดฮอดทุกคนเด้อจ้าขอบใจจ้า ไปเอิ้นแต่เขาเจ้าแม่แม่ย่าเบิดเนาะหญิงเอ้ยส่งกันสวัสดีจ้า Good morning เด้ออันคุณรุ่งรตีเด้อจ้าเด้อสวัสดีทักทายนะคะว่าซั่นว่า คุณแคทเพราะมาดามเกรซพี่ภูมิใจมากบุ้ยนะคักเนาะ แม่นอยู่ดอกพี่เกรซเพิ่นอันนี้เพิ่นเก่งที่สุดเลยพี่เกรซน่ะพี่เกรซ แบบนี้จ้าแบบนี้เลย เฟซเก่า พี่ก็คะแนนดีไง ลูกกุ้งใหญ่จ้า <laughs> พี่จอมกุ้งสิได้เฮ็ดให้เบิ่ง สิเป็นวิวใบไม้ร่วงสีส้มงามงามจ้ะพี่จอมบ้านกุ้งเนี่ยฟังเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีมาเด้อจ้าเด้อ ทักทายจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาแม่นจ้า สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวยสวัสดีเด้อจ้าแม่น เปิดฟังได้ซื่อๆยก ก็สั่นกับเขามาเว้านำน้อง <laughs> เข้ามาคันสิเข้ามาน่ะ ฮักที่ยิ่งใหญ่แม่นจ้าแม่นจ้าพี่จอมพี่เกรซก็ส่งหัวใจมาให้เนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่เกรซขอบคุณค่ะขนาดบ่มีเวลาเด่น <laughs> เดินขึ้นเวทีทีละคนจ้าแม่นจ้าสดใสว่าพี่ พี่มาเที่ยวเสาร์อาทิตย์ค่ะน้องกุ้งเพจมาดามเกรซมณีรัตน์ด้วยนะคะอันนี้สืบจังซี่เลยบ่จ้าพี่เกรซ เพจมาดามเกรซมณีรัตน์นี่บ่จ้าเพราะว่าใกล้จะถึงเวลา ไปทำสวนแล้วจ้าอยู่นี่ผักอีตู่กำลังงามหดดอก หดต้นผักอีตู่ หดผักตัดใหม่สู้ตายค่ะอีหลาเอื้อยเข้าใจเอื้อยเข้าใจเลยว่าอีหลาหยุดบ่ได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดตามที่กำลังเฮามีอย่าฝืนเด้อล่ะเด้อมือเพิ่นแหมจ้ะ สวัสดีค่ะพี่กินนาเรียนสวัสดีค่ะ Good morning นะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้ะเด้อจ้าพี่กินนาเรียนขอบคุณหลายๆเด้อเนาะจ้ะ สิบนะบ่พี่อันพี่อันพี่กินนาเรียนกับกุ้งเนี่ยเวลาพร้อมกันจ้ะกุ้งก็เฮ็ดตามที่กุ้งฮู้เนาะจ้ะกุ้งบ่ได้กุ้งบ่ได้ strict มากมายโอ้ยกมือใส่แล้ว อ่าแม่ลำปางสั่นเข้ามา <laughs> แม่สบายดีบ่จ้า สวัสดีค่ะน้องเติมแมนจ้ะ พูดนะหัวใจใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆสวัสดีครับว่าซั่นคุณมีนาว่าซั่น ก็เลยสิอ้อมหัว เลี้ยงเนาะจ้ะเนาะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์จ้ะ เมื่อวานน้องพลอยไปซอยพ่อเพิ่นค่ะฟังหมอลำนางเอกหน่อยโอ้ยคือต่อให้ยาวแต่เนาะขอบคุณค่ะสาธุร้อยล้านอีหลีนะมีจ้ะ ว่าถ้าน้องน้องคอยความจำดีมากจ้ะแม่นจ้าน้องประจอมสวัสดีพี่กุ้งสวัสดีจ้า Good morning สวัสดีค่ะ แดดดีคักทางนี้จ้าแดดดีคัก มานี่ อาทิตย์นี้ไปพูละฮอดเดือน พี่มิลิพี่อัน พี่อันกินนาเรียนนะจ้าสวัสดีจ้าพี่กิน